มาสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พา มาเที่ยวหาอาจารย์พลนะครับ มาเยี่ยมอาจารย์พลที่บ้านนะครับ ปีใหม่แล้วไม่ได้โอ้ย นะฮะไม่หมานะครับนี่หมาเดินตามมาตกใจนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปหาอาจารย์พลครับผม มาก็นี่ครับผมบ้านอาจารย์พลนะครับ นี่อาจารย์พลอยู่นี่ครับผมสวัสดีครับ อืม ก็ มาสวัสดีปีใหม่อาจารย์พลนะครับผมมาอ่ายื่นเดี๋ยวยื่นไมค์ให้ครับ
ไม่หน่อย เดี๋ยวไว้เป็นยังไงครับ วันนี้
โอ
สวัสดี้ปีใหม่พี่น้องเลยว่าแดดต้องต้องบดเที่ยง
ไม่ได้ออกป่าเลยครับ
ไม่ได้ออกป่าเลยไปเที่ยวไหนปีใหม่เนี่ย
เออ อยู่ห้องนี่แหละ
เมื่อ
ดูนก ไม่มีคนดูแลให้เอาข้าวเอาอาหารให้
อ่านี่เครื่องดื่มครับชูกำลัง
อืม
มาเที่ยวหาอาจารย์พลอาจารย์พลก็นู่นนะครับ เอานกเอาอะไรอาบแดดอาบอะไรไว้เนาะ
ตากแดด อยู่นู่นก็มีนู่น
เยอะครับเยอะเยอะอยู่ที่บ้านอาจารย์พลวันนี้ก็เลยมา นั่นแหละมาเที่ยวหาอาจารย์พลขึ้นปีใหม่วันปีใหม่ก็มาชวนอาจารย์พลว่าจะ ไปเที่ยวป่ากันนะครับ แล้วก็เห็นทางทีมงาน เมืองกาญนะครับเขาก็มีการแจ้งมา ในงานจัดงานการแข่งขันต่อนกเขาใหญ่ ครั้งที่สามเนี่ยป่ะเนี่ย
อืม
ครั้งที่สามเที่ยวนี่ ก็เห็นว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็เลยมา ชวนอาจารย์พลจะไป เที่ยวป่าแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปซ้อมกันก่อน ไปซ้อมแถว บ้านสวนผมก่อนแถวเพชรบุรีราชบุรีก่อน พอถึงงานจริงเดี๋ยวเราค่อย ไปร่วมงานแข่งขัน ไปครั้งที่แล้วนะฝนตกเนาะอาจารย์พล
อืมฝนตก
เสียดายอยู่อ่ะนั่ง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  นั่งก่อน
อืม
มา นี่นะครับ ก็บ้านอาจารย์พลก็อยู่อย่างนี้นะครับ นู่นแกซ้อมนกไว้อยู่นู่นนะนู่นน่ะ ซ้อมฝึกฝึกไว้เรื่อยนะครับนู่นนะ ขันโยนอยู่นู่นนะ นะเป็นตัวไหนนะอาจารย์พล
เจ้าเชื่อม
เจ้าเฉิมนะครับโอ้เจ้าเฉิมนี่ก็ ประสบการณ์อายุ
อืม
ดีแล้วล่ะ อืม
อืม
มามาพูดกับพี่น้องหน่อยสวัสดีปีใหม่ ยังไงอวยพรเป็นไหม
สวัสดีปีใหม่
ขอให้พี่น้องเอฟซี
<laughs> ขอให้พี่น้องแข็งแรง
อ่า
อยู่ดี มีแรง ให้รวยเงินรวยทองกัน
อืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ตอนนกมันมานวะ
ต่อนกมันหมาน
<laughs> ช่วงปีใหม่นะครับผมก็ไป อ่าเที่ยวบ้านสวนนั่นแหละ ก็ไปกับครอบครัวก็ เก็บแต้มมาได้อยู่ ตัวหนึ่งสองตัวนะครับก็พอได้สนุก ช่วงนี้ทรัพย์สินไม่ค่อยมีนะครับก็เลยไม่ได้ชวนกันออกไปป่าภูเขาเลยเป็นระยะเวลานานเลย
อืม อืม
ก็มีอาจารย์ชัยที่พาไปที่ ฝึกซ้อมแถวแถวสายเมืองนะอาจารย์พลเนาะ
อืม
เนี่ยงานแข่งที่จะถึงเนี่ยก็เลยมาชวนว่าอาจารย์พลจะเอาตัวไหนไป
ยังไม่รู้ครับ จะเอาจำนำไปอยู่ไปก็ไม่รู้มหาอุดเลย
ก็ดูความพร้อมก่อนเนาะ
เนี่ยดูความพร้อม
อืม ดูความพร้อมว่าตัวไหนจะพร้อมกว่า
อืม
เราพลาดเราว่าจะได้ไม้เศร้านะไม้เศร้าก็ดันหักนะวันนั้นอะ
อืม ไม่เท้าหักเลย
ไม้เศร้าหักเลยเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวจะไปเอารางวัล ไม่ไม่เอาถ้วยนะเอาไม้เศร้า <laughs> เอาไม้เศร้าไปคราวคราวคราวที่แล้วไม้เศร้าหักนะครับฝนมันตกแล้วก็อ่าใบไม้มันก็เปียกทีนี้ก็ใบ ก็ทำให้พะเนียดมันหนักเนาะ
อืม
แล้วก็ ขึ้นไปมันก็เลยหักนะครับผมก็เลยได้ปีนกันเอา
ทั้ง ทั้งฝนทั้งลมเลย
อืมทั้งฝนทั้งลม ไปครั้งที่แล้วก็สนุกดีนะครับทุกคนไปที่ป่าเมืองกาญก็สนุกดีอยู่หรอก นะซึ่งผมอยู่ทำงานอยู่ที่สมุทรสาครก็โซนใกล้ๆแถวนี้เพชรบุรีราชบุรีกาญก็ไปได้ครับ นะไปเที่ยวได้ เห็นนี่ยังไง
ขางไก่ อยู่ในนี้แหละมึงสู
ได้ได้ไหม
อืม
เดี๋ยวก็เอา นกมาอาบแดดตอนเช้านะครับนกดินเป็นยังไง
นกดินก็กำลังจะเอาไปฝึกอาจารย์วิมาพอดี
ผมมาเที่ยวหาก่อนครับ
แฟนอยู่นู่น
เอาโอเคเห็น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 พี่นะ
อืม
เออ เดี๋ยวกำลังจะเอานกต่อดินไปฝึกผมก็เอาไปฝึก ของผมพลาดไปแล้วเอาตอมก็ไปแล้วนะฮะก็ เสียใจอยู่ ก็หาตัวใหม่มาเล่นแล้วกันเนาะ
อืม
วันนี้ก็ถือว่ามาเที่ยวหาอาจารย์พลมาทักทายพี่น้องแป๊บๆหนึ่งมาชักชวนกัน นี่นะฮะ ดูนะตัวไหนนะ อืม
จำนำ
มันคึกเลยนะครับ
คือขนาดไม่ได้ออกป่าสักทีหลายเดือนแล้ว
เจ้าจำนำ เออ ปูอ่างนะครับ จำนำ
อืมอืม
นู่น โอ้คึกขนาดเลยนะ ก็นั่นแหละครับผมประมาณนี้เนาะอาจารย์พล
อืม
<coughs> แวะมาทักทายมาเที่ยวหาแล้วก็มาเนี่ย มานัดกันไว้เป็น วันที่ยี่สิบเอ็ดนู่นแหละเห็นทางผู้จัดงาน เขาระบุไว้นะครับผมเดี๋ยวเราก็ ไปร่วมงานแข่งขันต่อนกเขาใหญ่แน่นอนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในป่าเมืองกาญ โอเคครับทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร่ำรวยร่ำรวยปีใหม่เนาะ
ร่ำรวยร่ำรวย
ครับ